บท abei, บที่ kind of สิบแปดพรมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวันเมสุตังเอกังสมยังภาวาสาวาทียังวิหาราติเศตวานีอนาถีทีกาซาอารามีตาราโคภาวาพิกุอามันเจสีวิขาวติผ้าฐานเตติเตปิกุภาวะโตปาจาโซโซภะภาวเอตาทโัจามีตายาพิกเวเจตโตมุติยาหาเซวิตายาภาวิตายาภาุลกตายายานีกตายาวัตุกตายาอนุติตายา ปาลีจิตายาสุสามาลทายาเอกาทาสานิสังสาปฏิกังฆาอัตตามีเอกาทาสาสุขัาสุปฏิสุขัาปฏิภูชาตินาป่าปักกางสุภีนางปัสติมนุษย์นางปิโยโหติมนุษยยังปิโยโหติเทวตาลคันติอานัสสาคีวาวีสรวาสะทังวากาตาติตุวตังจิตังสมาธิยาติ สุภาวโนวิปัสสิฏฐติอสังมูลโธกาลังกาโลติโวตาริงเอปติวิสโตพะมะโนกุปะโกโขติเมตายะภิกขเวเจโตมุติยาอะเสวิตายะภาวิกตายะหะรีกตายะยานิกตายะวาตุกตายะอนุติตายะปะรีกตายะสุสามณัตตายะเอมีเอกาธาสะสานิสังฆาปฏิกังขา อาตีอาโนทีโซพระณเมตตาเจโตมุติอาตีโอทีโซพระณเมตตาเจโตมุติอาตีทีสาพะระณเมตตาเจโตมุติการตีห้าการเลหีอาโนทีโซพะระณาเมตตาเจโตมุติกาตีห้าการเลหีโอทีโซพระณเมตตาเจโตมุติการตีห้าการเลหีทีสาพะระณเมตตาเจโตมุติปัญจะห้าการเลหีอาโนทีโซพระณเมตตาเจโตมุติ สัตตาหักกะเลหิโอติโซภะระนาเมิตาเจโตมุติท้าสาัหากะเลหิทิซาภะระนาเมิตาเจโตมุติกาตาเมหิปัญจาหาักกาะเลหิอานุติโซภะระนาเมิตาเจโตมุติสพัพเพสัตตาอาวิระปยาปชานิฆาสุขีอัตานังเปหันโตสพัพเพปนา ห่าเวลาพยาปัญญาสุขีอัตานังเปรหันโตสาเพรบุตาห่าเวลาพยาปัญญาสุขีอัตานังเปรยันโตสาเพรบุคลาห่าเวลาพยาปัญญาสุขีอัตานังเปรหันโตสาเพอัตพาวะปริยาปันาอ่าเวลาพยาปัญญาสุขีอัตานังเปรหันโตตีหิเมหิปัญจาหักกะเลหิตะโนทีโซพละนามิตาเจโตมุตีรัตตาเมหิ สาตาห้ากาเลยโอดิโซปะนาเมตาเจโตมุตเตสาภาเดียวเวลาพยาประชานิกาสุขีอัตานังเปรันตซาเพโบลิซาเวลาพยาประชานิคาสุขีอัตานังเปรันโตซาเพอาริยาเวลาพยาประชานิกาสุขีอัตานังเปรันโตสเพหานาริยาเวลาพยาประชานิกาสุขีอัตานังเปรันโตสเพเทวา เวลาพยาประชานิาส e ุขีก yeah. ัตานังเปรันตูสพเพมนุส้าเวลาพยาปรชานิาสุขีกัตานังเปรันตูสพเพวินิพฏติกาเวลาพยาประชานิาสุขีกัตานังเปรันตูตีธิเมหิสตาหะกะเลหิโอทิโสพระนามิตาเจโตมุติกาตาเมหิตาสหะกะเลหิธิสัพระนามิตาเจโตมุติสเพปุระธิมายาติสายัสสตาเวลาพยาประชานิาสุขีกัตานังเปรันตู สัพเพปะจิมายาติสายสัตตาเอาเวลาพยาปชานิฆาสุขิอัตานังเปรยัลโตสัพเพอุตตะลายาติสายสัตตาเอาเวลาพยาปชานิฆาสุขิอัตานังเปรยัลโตสัพเพท้ายกินายาติสายสัตตาเอาเวลาพยาปชานิฆาสุขิอัตานังเปรยัลโตสัพเพปุราติมายานุดิสายสัตตาเอาเวลาพยาปชานิฆาสุขิอัตานังเปรยัลโตสัพเพปะจิมายานุดิสายสัตตาเอาเวลาพยาปชานิฆาสุขิอัตานังเปรยัลโต ซาพปียตาลายาอนุทิศายะสัตตาอาเวลาพยาปัญชานิคสุขีอัตตานังเบเรนโตซาเปียวทังกินายาอนุทิศายะสัตตาอาเวลาพยาปัญชานิคสุขีอัตตานังเบเรนโตัาเปียวเฮติมายาติสายะสัตตาอาเวลาพยาปัญชานิคสุขีอัตตานังปเบเันโตัพเป เพทิมายาธิสายยสัตตาหอาเวลาพยาปชานิคสุขิอัตานังเพรนันโตสะเพอุปาลิมาญาติสายยสัตตาเอาเวลาพยาปชานิคสุขีอัตานังเพรนันโตสะเพบุลาิมายาติสายยปานาเอาเวลาพยาปชานิคสุขิอัตานังเพรนันโตสเพปจิมายาติสายยปานาเอาเวลาพยาปชานีคสุขิอัตานังเพรนันโตสเพอุตาลายาติสายยสัตตา ลายดิสาปานาเวลาพยาปรชานีคาสุขีอัตนาเปรย์รันโตซาเพทั้งกีนายาติสายัปานาอาเวลาพยาปรชานีคาสุขีอัตนาเปรย์รันโตซาเพปุรัติมายาโนยิสายัปานาอาเวลาพยาปรชานีคาสุขีอัตนาเปรย์รันโตซาเพปัจจิมายาโนยิสายัปานาอาเวลาพยาปรชานีคาสุขีอัตนาเปร ลันโตัาเพอตาลายานุดีสายปานาอาเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตานังเปรลันโตัาเพอีนายานุดีสัยะปานาอาเวลาพยาปชานีคาสุขีอตานังเปริลันโตัาเพอเทธิมายาดีสายปานาอาเวลาพยาปชานีคาสุขีอตานังเปรลันโตัาเพปุราดิมายาติสัยปานาเอาเวลาพยาปชานีคาสุขีตานังเปริลันโตัเพปุระดีมายาดีสัยยะปูตา เอาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนาภเรหลันโตสัพเพิยตาลายาติสายยปุตตาเอาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนาภเรหลันโตสัพเพิยทากินายาติสายยปุตตาเอาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนาภเรหลันโตสัพเพิปุระธิมายานุติสายยปุตตา อาเวลาพยาประชานิคาสุกีอัตานังเปรีงรันโตสพเพป์ปชิมายานุดีไายัปุตาอาเวลาพยาประชานิคาสุกีอัตานังเปรีงรันโตสพเพย์ตระยานุดีสายับปุตาอาเวลาพยาประชานิคาสุกีอัตานังเปรีรันโต ซาเพธังกินายาโนดิสัยยปุตตาอาเวลาปยาปชานิคาสุขีอัตานังเพรยันโตซาเพหิติมายาดิสัยยปุตตาอาเวลาปยาปชานิคาสุขีอัตานังเพรยันโตซาเพอุปริมายาดิสัยยปุตตาอาเวลาปยาปชานิคาสุขีอัตานังเพรยันโตซาเพอปุลาดิมายาดิสัยยปุคา เอาเวลาพยาปาบาลนค่ะซิอัตานางป็นหังตัวสะเพปจิมญญาดิสายะโปข่ละเอาเวลาพยาพาบาลนี้ค่ะซิอัตานางเป็นังตัสเพยอุตละยาดิสายะโปขกละเอาเวลาพยาปยาบาลนี้ค่ะซิอัตานางเป็นังตัวสะเพได้ไหมยาดิสายะโปข่ละ เาเวลาปยาประชานิกาสุขกตานังเรันโตัพเพปุรามายานุดีสซยะุกขลาเอาเวลาพยาปรชานิกาสุขกอตานังเรันโตัพเปปจิมายานุดีสซยะุกลาเาเวลาพยาปรชานิกาสุขกตานังเรันโตัพเปยจระยานุดีสซยะุกขลาเาเวลาพยาปรชานิกาสุขกอตานังเรันโตัพเพนเดเนยานุดีสซยะุกขลาเาเวลาพยาปรชานิกาสุขกตานังเรันโตัพเพเฮธิมายาีสซยะุกขลา เอาเวลาปยาปชาณิคาสุขี้อัตานังเปยลันตัสัพเพอุปางลิมายาติสัยยะภูกกัลละเอาเวลาปยาปชาณิคาสุขี้อัตานังเปยลันตัสัพเพปูราทิมายาติสัยยะตถาภาวะปริยาปนนาเวลาปยาปชาณิคาสุขี้อัตานังเปยลันตัสัพเพปจิมายาติสัยยะตถาภาวะปริยาปนา อวิลลาปยาปัาชนิกาสุขีอาตานังเรยันตจะเพืตานายาจิสัยตาภะวะปิยาปณาอวิลลาปยาปัานิกาสุขีอตานังเบรยันโตจเพื่ท้ายีนายาจสัะตาะวะปิยาปณะอวลลาปยาัาชาสุขีอตานังเบรยัจเพโติมายานุดิสัยตาภะวะปิยาปณาอวิลาปยาปานิกาสุขีอตานังเรยันตจะเพร่อเมายานุดิสัยะตาภะวะปิยาปณาอวิลลาปยาปัานิกาสุขีอตานังเรยันโต สัพเพิลตระยานุริศัญญะตาภาวะปริยาปนาอเวลาปริยาปชาณิการสุขีอัตานังปัญโฑสัพเพิลิเหนียานุริสัญญะตาภาวะปริยาปนาอเวลาปริยาปชาณิการสุขีอัตานังปัญโฑสัพเพเหติมายาจิสัญญะตาภาวะปริยาปนาอเวลาปริยาปชาณิการสุขีอัตานังปัญโฑสัพเพอุบาลิมายาจิสัญญะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวลาปริยาปชาณิการสุขีอัตานังปัญโฑสัพพะบุรินิมายาจิสัญญะติโยอเวลาปริยาปชาณิการสุขีอัตานังปัญโฑ သဘာဝတိမယတိစေတီယောကံဝေလာပြာပစနိကံစုံကိကတနံဖေနံတူသဘာဝထလယတိစေတီယော อังเวลามะพะจานีฆาสุเกอัตตานังปริญญานตุสัพพะปริญญายะทิสะยะติโยอังเวลามะพะจานีฆาสุเกอัตตานังปริญญานตุรภาโวละติมัญญานุริสสยะทิโยอังเวลามะพะจานีฆาสุเกอัตตานังปริญญานตุสภาภาจิมาญานุริสสยะทิโยอังเวลามะพะจานีฆาสุเกอัตตานังปริญญานตุสัพภาุตตลานุริสสยะทิโยอังเวลามะพะจานีฆาสุเกอัตตานังปริญญานตุสัพภาทิณายานุริสสยะทิโยอังเวลามะพะจานีฆาสุเกอัตตานังปริญญายะทิมาญานุริสสยะทิโยอังเวลามะพะจานีฆาสุเก ตานังเริยัุสภพปริมาญาติสะยิปุิโเอาเวลาพยาปชาณิคาสุขีตานังเริยัุสเพโปุรติมาญาติสยัปุริสเอาเวลาพยาปชาณิคาสุขีตานังเริตัวสเพปิมาญาติสยัปุริสเอาเวลาพยาปชาณิคาสุขีตานังเริตัวสเพอุตลยาติสยัปุริสเอาเวลาพยาปชาณิคาสุขีตานังเริตัวสเพทังีนายาติสะยัปุิสเอาเวลาพยาปชาณิคาสุขีตานังปริตัวสเพปุรติมาญาณุดิสะยาปุริสเอาเวลา ยานุดีสัมยปุริสัอาวิลาภยาปัจานิกานุสุขีตานังเปรัญโตสัพเพอุตตะลายานุดีสัญาปุริสัอาวิลาภยาปัจานิกานุสุขีตานังเปรัญโตสัพเพทักขินายานุดีสัญาปุริสัอาวิลาภยาปัจานิกานุสุขีตานังเปรัญโตสัพเพเหติมายาดิสัญาปุริสัอาวิลาภยาปัจานิกานุสุขีตานังเปรัญโตสัพเพอุปริมายาดิสัญาปุริสัอาวิลาภยาปัจานิกานุสุขีตานังเปรัญโต ตาเปบุราณีมาญาติสายญาลียาอวิลาิยาปัจจานิกาสุขีอตานังเรโตาเปีจยจิมาาติสยาลียาอวลาิยาปัจจานิกาสุขีอตานังเบรโตาเปตรยติสยาลียาอวลาิยาปัจจานิกาสุขีอตานังเรโตาเปกิมาาติสยาลียาอวลาิยาปัจจานิกาสุขีอตานังเรโตาเปุราีมญาุิสยาลียาอวลาิยาปัจจานิกาสุขีอตานัเรนโตาเปียจีมญาุิสยาลียาอวลาิยาปัจจานิกา สุขีอัตานังเบรยันโตเทักขีนัานุิสายะริยาเอาเวลาปิยาปัชานิกาสุขีอตานังเรยันโตซภเปรมาญาทิสายะริยาเเวลาปิยาปัชานิการสุขีอตานังเรยันโตซาเปกุลามายาทิสายะริยาอเวลาปิยาปัชานิกาสุขีอตานังเรยันโตซเพกลามายาทิสายะนริยาอาเวลาปิยาปัชานิการสุขีอตานังเบยันโตซเปปิมาญาทิสายะนริยาอาเวลาปิยาปัชานิการสุขีอตานังเรยันโตัาเพอุตระาทิสายะนริยาเ

สุขีอตานังเบญญาโตสะเปโภบาิมายาสัยยติวาเวลาบียาปชาณิกาสุขีอตานังเบญโตสเปโิมายาสัยยติวาเวลาบยาปชาณิกาสุขีอตานังเบญญโตสะปิมายาิสัยยิวาเวลาบยาปชาณิกาสุขีอตานังเบญโตสเปโยตระยาิสัยยิวาเวลาบียาปชาณิกาสุขีอตานังเบญตาโตสเปไดนัาจิสัยยัติวาเวลาบียาปชาณิกาสุขีอตานังเบญญาโตสะเปโัิมายานุติสัยยถติวาเวลาบยาปชาณิกาสุขีอ ลตัสตัวลายญานุดิสานยะเถวะอาเวลาพยาปชานีคาสุขีอตานังไปเลันตสภพที่ิน้ยานุดิสานยะตทวะเอาเวลาพยาปชานีคาสุกีอตานังไปหาลันตัสเฮติมาญาณิสานยตถวะอาเวลาพยาปชานีคาสุขีอตานังปะเฮลันตัสภพอุปะริมาญาณิสานยตถวะเอาเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตานังไปริลันต สัพเพบุราธิมายาติสายมานุสังเวลาพยาปชานนกาสุขีอัตานังเปรย์ตัสัพเพปัจิมายาติสายมานุสังเวลาพยาปชาใิกาสุขีอัตานังเปรย์ตัสัพียอัตลายาติสายมานุสังอาเวลาพยาปชานนกาสุขีอัตานังเปรย์ตัวสเปียริในยาติสายมานุสังอาเวลาพยาปชานนกาสุขีอัตานังเปรย์ตัสัพเพบุราธิมายาโนดิชายัติอนุสรเอาเวลาพยาปชานนกาสุขีอัตานังเปรย์ตัสัพเพปัจิมายาโนดิชายมานุสังอาเวลาพยาปชานนกาสุขีอัตานังเปรย์ตัสัพเพอัตลายาโนดิชายมาน Piyabacchanika suki ata nang piyanto sabpeheti maya nusaya manusah. Wila piyabacchanika suki ata nang piyanto sabpeheti maya nusaya manusah. Wila piyabacchanika suki ata nang piyanto sabpeh bulati maya nusaya manusah. Wila piyabacchanika suki ata nang piyanto sabpe bulati maya nusaya vinibadika. Wila piyabacchanika suki ata nang piyanto sabpe bulati maya nusaya vinibadika. Wila piyabacchanika suki ata nang piyanto sabpe utala maya nusaya vinibadika. Wila ายาปานิคสุขีอตานังบริตสัพเพริาาิสายวินิปิกาเอาเวลาปยาปานิคสุขีอตานังริตสัพเพปุลาธิมายานุริสายวินิปิกาเอาเวลาปยาปานิคสุขีอัตตานังริตสัพเพปจิมายานุริสายวินิปิกาเอาเวลาปยาปานิคสุขีอตานังริตสัพเพตระยานุริสายวินิปิกาเอาเวลาพยาปัชานิคสุขีอตตานังริตสัพเพ เตรษฐมายาดิสัยยบวินิบิติกาอเวลาปยาปัจชานิกาสุขีอัตานังเปรหันโตุสะเพอุปลิมาญาดิสัยยบวินิปติกาอเวลาปยาปัจชานิกาสุขีอัตานังเปรหันโตุเตอิเมหิทาสาหังกาเลหิติสาพลนาเมตตาเจตโตมุตเตสะเพสังสัตตานังปีพะนังวัชเชตวาอปีพะนายา อุปาคตังวัเชะวาอนุปาคเตนะสันตาปังวัชชะวาอันตาปีนาปริยาทานังวัเชะวาอัปริยาทานีนาวิเหสังวัเชะวาอวิเหสายาสัพเหสัตตาอเวรีโนหตุมาเวรีโนโสงคีโนหตุมาทุคีโนทุกีสัตตาหตุ มาทุกิตาตาติเมหิอาตหะเกรหิสัพเพสตาเมตายาติเมตังธรรมังเจตายาติติเจโตสาพระยาปัตตาปริวะทานิมูจาติติมิมุติเมตเจโตมุติจติเมตาเจโตมุติเมตาพเมาิยมาวานาทิสิตาบทที่สิบเก้าเทวตาอุโยชนะคถาทุกขาปัตตาจานิทุกขาพยาปัตตาจานิพยา โสกัปปตาจานิโสกขาหุตุสาเพปีปานีโนเอตาวตาจารามหีสัมปะตังปุญญาสัมปะทังสาเพเดวานุโมทันตุสาภาสัมปติสิติยาทานังท่านตุสาธายาสิลังลักขันตุสาปทาปาวานาพิลาตาหุตุขันตุเทวตาคตาสาเพพุธาวราปัตาปัจเจกานันจจยังพระหลังลักันตานันจเตเจนักลกทังปัตตามิสัพโซ

ละขังพันธามิสัพปะโสสัพเพพุทธาภราปัตตาปัจเจกานัญจายังพระหลังลันตานัญจเตเจนักละขังพันธามิสัพปะโสสัพเพพุทธาภราปัตตาปัจเจกานัญจายังพระหลังลันตานัญจเตเจนักละขังพันธามิสัพปะโสสัพเพพุทธาภราปัตตาปัจเจกานัญจายังพระหลังลันตานัญจเตเจนักละขังพันธามิสัพปะโสสัพเพพุทธาภราปัตตาปัจเจกานัญจายังพระหลังลันตานัญจเตเจนักละขังพันธามิสัพปะโสสัพเพพุทธาภราปัตตาปัจเจกานัญจายังพระหลัง阿拉ขันตานัน จเจเจนักละกังพันธามิสสะพะโสสาเพพุทธาภราตาตตาปัจเจกานังใจยังพ้าลังนันานังจากเจเจนักละกังพันธามิสสะพะโส้ดยอนุภาพแห่งศาธตรฐานอุภาพแห่งความเพียรยิ่งสงแห่งการบูชาพระลนาตายด้วยการสาธยายบทส่วนมนพานสูตรพระวลีตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่พระเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้พระเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทัางธรรมขอโดยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่อ อุโมทนาและโปรดอำานพรให้แก่ขพระเจ้าและวัตถุมงคลพระบิตายอดเษฐีเรยอดเษฐียยยเยไวัดกูปดตลอดจนวัตถุมงคลทางปวงที่สมสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยนภาพแห่งผะปริจงสำเร็จสักดิ์สิทธิ์ุกปการเทินสาธถ